เมืองสิค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆอาชายทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่ง อันนั้นพ่อใหญ่ไม้เราอันนั้นเผาถ่านเด้อจ้ะเด้อ เผาเตา แบบสมัยโบราณ เพิ่นเอิ้นเตาผีเนาะพี่น้องเนาะ เผาถ่านแบบสมัยโบราณนี่ กองฟืนเพิ่น สมัยแต่พ่อแต่แม่เอิ้นเตาผี เผาถ่าน จักมือได้ขวดพ่อใหญ่
โอ้โหได้
แต่ทำไมไม่บ่หมดกินควนพุ่นบ่มันยังสิได้อันนี้
มันเย็นพุ่นแล้ว
บ่
เมื่อนานตั้ง เราเบื่อมันมาเปิดนี่หัวไฟลุกคึม
บ่
แล้วน้ำพด
นี่ นี่ละโสมหน้าของพ่อใหญ่ มาแต่เช้าๆพุ่น มาหาเก็บผักแล้วมาพ้อ
ก็
เอาน้ำขี้ต้มโอบบานนี่
เดี๋ยวก่อนพ่อแก้มาเลยพ่อก่อน เพิ่นบอกว่าหดดี อับแล้วเพิ่นก็ไปเล่นเลย
ไม่
เปิดไปเลยพ่อก่อน
นี่ ถ้าย่างลงน้ำสาตักน้ำ เอามาคนใส่อันนั้น ขี้ต้มเนาะจ้ะเนาะนี่น้ำสาเพิ่น สากันนี่ มีแต่กกใหม่จ้ะนี่ อ้อมข้างสาอยู่ เตาผีกาแท้ได้พี่น้อง เผาถ่าน บ่ได้รดน้ำ หมอดก็คืออันนี้มีแต่ดนใหญ่ๆผู้อื่นเพิ่นก็ได้ ย่างเรามาเบิ่งทางผีก่อน เห็นขวนหินหินอยู่พี่น้อง
เพื่อแรกว่าเท่าไรไหนมันอ้ายออก พูดมันเบิดบาดนี่ เบิดอ้ายม่วนนี่เย็น
จังได้ขวด
เจ๊ก็จะเปิด
มีสองเตาเตาตัวนั้นก็อันนั้นล่ะ เปิดออกล่ะ จังสิเอาฟืนใส่ไม้บ่พ่อใหญ่ตัวนั้น นี่จังสิย่างพาพี่น้องย่างเบิ่ง สองเตาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเอาขี้อันนั้น ขี้โคลนโอบไว้ นี่ล่ะชีวิตบ้าน หน้าบ้านนอกเข้าก็จังซี่ล่ะจ้ะให้พี่น้องได้เบิ่ง เผาถ่านแบบธรรมชาติแต่พ่อแต่แม่ มาบ่พอเพิ่นอันนั้น เอาฟืนลงจักเถื่อ มาพอแต่อันนั้น บัดเพิ่นเอาฟืนใส่เอาขี้โคลน ถมไว้ โอบไว้บ่ให้มัน ปลิวเนาะพี่น้องเนาะ ขวดออกก็ได้เทื่อละหลายสอบอยู่ เผาถ่านมีผู้ซื้อแล้วก็ขายสอบละ120พี่น้อง ก็ถือว่าบ่แพงหรอกเนาะจ้ะเนาะ ซื้อทั้งอื่นเพิ่นก็สอบปุ๋ยเพิ่นก็สอบ150จ้ะ นี่เขาขาย120 บาท พอซื้ออยู่ ย่างว่าแบบไปใส่อีกเนาะ สงสัยสิไปล้างอันนั้น ขี้ตมออกพี่น้อง ให้เพิ่นขวดอีกก่อนจ้ะพี่น้องยังสิมาอันนั้น ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ อ้ายชายเอื้อยยิ่งทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชม ขอบคุณอย่างมากมายบุญคุณของ พี่ของน้อง บ่หลงบุญหลงคุณหรอกจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะขอให้เพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายจ้า